อยากมากราบหลวงพ่อทุกปีอ่ะ
อืม
อืม
ไปด้วย
เร็ว
อันเนี้ยให้หลวงตาด้วย
ไม่กราบหลวงตาเร็วกราบหลวงตาดีๆนะ
อ่า
เอาแล้วก็
ดีๆ
กลับให้กลับ
เอ๊
นั่งลงลูกโอ้ยน่ารักเลย
ด้วยครับ โอ้ย
น่ารักเลย
ครับอีกนะ
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยกับหลวงตาเลยเดี๋ยว
สามครั้งโอเค
นี่ถ่ายไม่
อ่า
เพิ่นจะรอทำวัดก่อน
ถ่าย
ไม่ได้ไปโรงเรียน
ครับสิลูก
ครับยัง ไหนกราบหลวงตาอีกทีกราบอีกทีพุทธ
หยุด หยุดกี่วัน
หนูน่าลาถึงวันพุธเลยค่ะ
ไม่ดี
อ๋อ
กะว่าเที่ยวกันด้วย
ครับเที่ยวด้วย
แต่จุดแรกเลยก็ตั้งใจมาหาหลวงตาให้ได้
ค่ะ
หลวงตาให้น้ำลูก
ครับ
ทุกครับ
ครับก่อนลูก
เขาทุกก่อนดู
แม่
เอาน้ำไม่ได้เลย น้ำกินมา
ตั้งใจทุกปีจะตามหาหลวงตาทุกปีค่ะ
หลง
ไม่มีเพจไหน
ผมวิ่งเลย
ไม่มีเปลี่ยน
เมื่อกี้วันนี้ผมวิ่งเลยเขาไปนู่น
อยู่ในจันทบุรีนั่นเลยป่ะหรืออำเภอ
อยู่อำเภอท่าใหม่ค่ะ
อยู่อำเภอท่าใหม่
อำเภอท่าใหม่โอ้เอาเรือเอาผ่าน
ครับ ป่ะนิมนต์หลวงปู่ นิมนต์
ค่ะ
ไปเที่ยวท่าใหม่ ไป นิมนต์ไปท่าใหม่
วัดอะไรที่หลวงตาไปพัก
ที่ท่าใหม่ก็ ครับ
จำไม่ได้วัดอะไร
วัดเยอะนะแถวท่าใหม่วัดเยอะ
ครับ
ถวายหลวงตาใหม่
ไปตอนนั้นหลวงตาเดินไปธรรมขามผมไม่ทัน
<laughs>
เราอยู่นี่อยู่ชลบุรีผมตีอย่างนี้ไปนู่นเลยมาที่อุบลนะ
อ่า
จาก
มีจังหวัดตราดที่ไม่ได้เข้าเลยเนาะ
ชลบุรี ครับ
อยู่ธุดงค์
อืมค่ะ
จังหวัดตราดไม่ได้เข้า
ตราดก็สุดแล้วครับ
ค่ะนั่นแหละแล้วมันจะย้อนทางเดิมไม่ไปเลย
เดี๋ยวจะไปเริ่มอยู่นู่นนะ เดี๋ยวไปเริ่มอยู่ตราดนะ
เริ่มอยู่ที่ตราด
ตราดใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่
แต่ว่าเดินเดินไม่ได้แล้วถ้าไปก็อาจจะไปแบบนั่งรถไปเดินเป็น
นั่งรถเถอะนั่ง
ค่ะ
จุดๆเนี้ยค่ะ
รถ ครับ
บอกบุญญาติโยมแล้วก็โปรดญาติโยมไปเป็นจุดๆทำวัด
ใช่
ไปเลย
เย็นทำวัดเช้านั่งสมาธิ
ค่ะ
ไปเดินถนนช่วงนี้มันติดแล้วไปไม่ได้แล้วตอนนี้
สวัสดีค่ะ
เดือนมกรานี้เต็มเดือนเลย วัดเต็มเดือน เดี๋ยวกุมภาอีกวัดอีก
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
บ้านเอวก็ยังไม่หาย
ไปก็ไปรถ
ยังไม่หายปวดเอว
ค่ะ
อืม
กี่ปีแล้วที่หลวงตาเริ่มเดิน
ต
สามั้
งแต่ปีแรก
หนูตามไปสามครั้งแล้วค่ะ
ที่บวช
สามครั้งที่
10 กว่าปีแหละ
ไม่เรา
หลวงตาเดินกี่รอบนะคะ
แปะ
เดินทุกปี
ทุกปีเนาะหนูตามสามรอบที่เดิน
ไปเพชรบุรีไปนครปฐม
รอบนี้รอบที่สี่ไม่ได้เดิน
แล้วก็ที่อุบลนี่
14
มีราชบุรี
14 พรรษาเดินธุดงค์13 ปี
ปีที่แล้วไปทำเพชรบุรีเนาะ
เพชรบุรี
ปีที่แล้วตามไปทำเพชรบุรี
วัดอะไรตรงนั้นน่ะตรงเพชรบุรีผมอยู่ใกล้ผมไปบ้านผมอยู่ราชบุรี
เยอะมากที่เยอะมาก
ดิ่งเลย
ข่าวมาเลยรีบไปบอกหลวงตาอยู่นั่น แล้วก็ที่นครปฐมตรงอะไรนะพุทธมณฑลอะไรเนี่ย
<laughs>
ที่หลวงตาไป
ปฐมเจดีย์
ใช่หลวงตาไปจำที่นั่นแหละครับ ก่อนที่หลวงตาเดินนะ แล้วหลวงตาจะเดินออกไปทางเมืองกาญอะไรไม่รู้เนี่ยครับ
เมื่อกี้ก็มาแต่
ขอรับโทรศัพท์
ขอนแก่น
ครับ
ไปฉันเช้า ไปนอนทำวัดเย็นทำวัดเช้า
ครับ
ฉันเช้าอยู่ที่ขอนแก่น
อ๋อครับ
แล้วก็กลับ
เมื่อเช้า
ตัวเมือง
ไปตั้งแต่เมื่อวาน
ตัวเมือง
เมื่อวานที่ว่า 14:15ผมก็ดูว่าเอ๊ะ14:15วะ14:15นั้นอยู่ไหนวะ
ที่มาถึง
อยู่ที่ขอนแก่นก็บอกว่าอยู่ที่ขอนแก่น
ค่ะ
แล้วโทรตามหาโทรอีกว่าท่านอยู่ไหน
อยู่ขอนแก่นเมื่อคืน
ครับ
กับเมื่อเช้า แล้วก็20 20 21 22 23จะไปยโสธรแล้วก็ร้อยเอ็ดสารคาม
ครับ
สามที่4 วัน
ครับ ตอนนั้นครั้งแรกที่ผมมาวัดอะไรแล้วผมใส่บาตรตอนเช้ามืดตอนเช้า
ตี 5กว่าๆ
ใช่
เหมือนยังต้องส่องไฟ
วัด ตอนเช้าแล้ว หลวงตาก็จะไปประจำอยู่ที่มันมีเต็นท์ ในวัดนั่นแหละ ผมจำได้ แล้วก็นั่งก็ตามเลยนี่ตามหลวงตาเลย ตามจะมาทำอะไรเนี่ย ทำหลวงพ่อปู่มั่นอะไรนั่นแหละที่นั่นนะครับ
อุบล
อุบลแหละครับ
อะไรอ่ะ
ภูโล้นภูโล้นถ้ำ
ยา
นั่งดีๆนั่งดีๆลูกไม่เอานั่งดีๆเรียบร้อย
อ้าวป้าเดี๋ยวเนี่ยเพิ่งมาแต่ขอนแก่นยังไม่ได้กลับบ้านเลยเดี๋ยวกลับไปอาบน้ำอาบท่าก่อน
เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวออกมาใหม่ตัวเล็กรออยู่นี่เนาะทำวัดก่อนเนาะ ทำวัดก่อนแล้วค่อยกลับที่พัก
วัน นี้ไปพักที่ไหนมาเนี่ย
ที่นครค่ะหลวงตา
พักที่นครพนม
ฮะ
ที่นครพนม
ครับ ริมโขงครับ
โอ้
ริมโขง
พักตรงนี้ไม่เสียตังค์เลย
<laughs> เอาตัวนี้
พักที่นี่ไม่เสียตังค์ค่ะเพิ่นไปจองที่พักแล้ว
เออ
ครับ ไปได้ที่พักแล้ว
เริ่มริมโขงอุโมงค์ไฟ
ครับสวัสดีนะครับวันนี้ก็มีญาติธรรมทาง มาจากจังหวัดจันทบุรีนะครับมากราบหลวงตาแวะมากราบหลวงตาท่านครับ ที่พักสงฆ์หลวงตาก็ประมาณนี้นะครับเนาะ วันนี้ผมก็อยู่ที่พักสงฆ์หลวงตาเด้อ วันที่17เดือน ธันวาคม2566นะครับเนาะ ครับ ท่าน ห้องน้ำก็จะมี2ห้องนะครับเนาะ ไม่มีไฟฟ้าใช้นะหน้าหนาวนี่ก็ ไฟก็จะไม่ค่อยพอใช้เพราะว่า เมฆมันเยอะเนาะมันก็จะมืดครึ้มนะครับเนาะ ส่วนหลวงพี่สมชายก็ กลับ โคราชแล้วนะครับเนาะเพราะว่าโยมพ่อท่านป่วยนะครับเป็นมะเร็งนะครับป่วยเป็นมะเร็งเนาะ ก็ ผมก็แวะวันนั้นก็วันที่กลับจาก อยุธยาก็เห็น โยมพ่อของ ท่านหลวงพี่สมชายท่านก็ สงสารเนาะเพราะว่าคนป่วยนี่นะครับความเกิดแก่เจ็บตายมันเป็นเรื่องของอันนี้เนาะ ปกติของธรรมชาติอันนี้ก็เป็นทางเดินจงกรมของหลวงพี่สมชายท่านนะ วันที่หลวงพี่สมชายท่านก็จะ ตั้งใจนะเห็นท่านแล้วท่านตั้งใจในการ ปฏิบัติธรรมมากๆนะท่านว่างไม่ได้แล้วเพราะว่าวันแต่ละวันที่ผมเห็นท่าน ก็ท่านจะนั่งสมาธิ คือนั่งแบบ แล้ว คือว่างไม่ได้นะเห็นแบบกลางวันท่านก็นั่งท่านก็จะนั่งในกระต๊อบมันอันนี้คือกุฏิ หลังแรกนะครับที่หลวงตา บุญชื่นท่านใช้ เป็นที่พักเนาะ ตั้งแต่แรกๆเลยนะครับอันนี้ก็มาทำเป็นกระท่อมตรงนี้ก็ กระท่อมตรงนี้ เพราะว่าแรกๆเนี่ยเป็นกระท่อมของพี่ชายของหลวงตาบุญชื่นนะเป็นกระท่อม ปลายนานะครับเนาะของหลวงตาบุญชื่น อันนี้ก็จะเป็นเปของ หลานชายนะครับใช้มานอนที่นานะครับนี่ก็ทำอันนี้พอนี่ก็ยกเลิกเนาะ ยกเลิก เพราะมันเก่าลม เยอะเนาะ รั่วมากนะครับ แต่ว่า คือจะเป็นของ หลานชายมาพักแล้ว แต่ว่าอันนี้ก็ถ้าเกิดว่าหลวงพี่สมชายมาหรือพระมาก็จะพักกันแบบนี้ครับโล่งๆแบบนี้ครับนะ ง่ายๆนะครับนะ นี่เป็นที่ตรงนี้ก็คือเป็นที่ของ พี่ชายของหลวงตานะครับที่พักสงฆ์ของหลวงตานี่ก็พี่ชาย คือคุณตามั่นนะ ทำแบ่ง ทำเป็น กุฏิให้หลวงตานะครับถวายหลวงตาท่านไว้จำวัดเวลาท่านเข้ามาพักมาอะไรหลังจากท่านเดินจาริกธุดงค์กลับมา หรือ หลังจากท่านเดินทางกลับจากรับกิจนิมนต์มานะหลวงตาท่านก็จะพักประมาณนี้ นี่ครับหลังนี้ครับที่ท่านอยู่ปัจจุบันนะครับ ก็เป็นกุฏิหลวงตาท่านนะ อยู่ตรงนี้ ครับกุฏินี้ก็ผุหมดแล้วนะครับหลังคา เพราะว่า เมื่อ ตอนเข้าพรรษาก็ ผมก็พาไปหานี่เนาะผ้าใบนี่มามุงเพราะว่ามันหลายปีแล้วปลวกกินหมดเลยนะผุหมดแล้วนะเนี่ย ดูเป็นมีแต่ปลวกนะถ้ารื้อนี่พุ้ยหมดเลยเนี่ยครับเนาะ เพราะว่ามันรั่วเนาะมันรั่วก็เลย หาผ้าน้ำมุงไว้นะ แค่นี้จริงๆก็ยังไม่ได้ ยังไม่ได้คุยเนี่ยหลวงตาท่านบอกบุญแต่ละที่ก็เพื่อเป็นสะพานบุญให้แต่ส่วนเงินส่วนอะไรหลวงตาท่านไม่ได้เอามาสร้างอะไรเป็นส่วนตัวของท่านนะหลวงตาก็ไปสร้างเพื่อเป็นประโยชน์สาธารณะทางโรงพยาบาลเนาะแล้วก็ทางโรงเรียนนะครับแล้วแต่ว่าหน่วยงานไหนเข้ามาขอนะครับแต่ส่วนตัวของท่านท่านก็จะอยู่แค่นี้นะครับคือท่านบอกว่าโอ้ยอยู่แค่พอนอนหลับเนี่ยก็พอแล้วคือผมศรัทธาท่านมากก็คือท่านไม่ได้สอนแต่ว่าท่านปฏิบัติให้เราเห็นเลยนะว่าโอเคไม่อยู่แบบง่ายๆนะ ถ้าท่านไหนมาอยู่กับหลวงตาเนี่ยคือไปอยู่ไหนก็ได้นะ จะได้คือเราอยู่แบบ ง่ายๆพอเราไปอยู่ตรงไหนเราก็อยู่ได้นะสบายๆไม่ต้องมาโอ้ยต้องมีไฟฟ้าไหมต้องมีพัดลมไหมต้องมีโน่นนี่นั่นไหมเอาไม่คือเราฝึกแบบอยู่ง่ายๆแล้วไปอยู่ตรงไหนก็สบายนะครับก็คือมันต้องไปติด เหมือนหลวงตาท่านพูดอะ ถ้าไปสอนให้ติดสุขเนี่ยมันก็ติดแบบมาตามกิเลสมากเดี๋ยวมันก็เอาตามใจเดี๋ยวเราก็ปรุงแต่งไม่มีที่สิ้นสุดอะไรประมาณนี้เดี๋ยวก็อยากได้โน่นนี่นั่นไปเรื่อยๆนอนที่นอนแล้วก็โอเคต้องสปริงบ้างอะไรบ้างอันนี้ก็ไม่ได้ว่านะครับเนาะแล้วแต่ก็คือ ที่พูดนี่ก็คือหลวงตาท่าน พูด นี่ของ ตัวท่านเองนะครับเนาะ แต่คือถ้าก็จะอยู่แบบนี้ นี่ปีนี้น่าจะทำใหม่นะน่าจะทำใหม่ก็คิดว่าจะทำ อันนี้ก็คือหญ้าเนี่ยครับไผ่มาเนาะ ปีนี้ไม่แน่ ว่าจะ ต้องซื้อมาทำแล้วแหละ ดูภูมิมาเลยนะครับนี่โยกเยกนะ จับไม่ได้นะครับจะหลุดหมดแล้วจะหลุดหมดเลยเนี่ย โยกเยกเพราะว่าตอนที่ทำน่ะ เอาไม้นี่ลงเอาลงมาเนี่ยปวกกินหมดแล้ว <laughs> ปวกกินหมดแล้วหลังคาเนี่ยไอ้นี่เนี่ยไม่ได้นะปวกกินหมดแล้ว เนี่ย เป็นรูเป็นอะไรเนี่ย โลกเล็กจะหักหมดแล้วนะ เนี่ย อันนี้ก็คือพวก ขี้ปวกนะเนี่ยเป็นทรายเป็นอะไรเนี่ย พวกจะพังหมดแล้ว อันนี้ก็คือ ที่พักของตาแบบอยู่ปัจจุบันนะครับ อันนี้ก็คือกันนะสุนัขเข้าไปนอนเนาะอันนี้ตะข่ายนี่อันนี้ก็ กลุ่มตาลงนะมาทำให้เนี่ย <laughs> อันนี้มาเบื้องหลังแล้วพอแล้วก็สุนัขตัวเล็กเข้าไปนอนไปแล้วเนี่ย ก็เลย มา ปิดกันให้ ถ้าก็จะนอนไม่มีผ้าห่มไม่มีหมอนไม่มีมุ้งไม่มีอะไรนะตาท่านก็จะ จำไว้แค่นี้ห่มแค่ผ้าไตรจีวรอย่างเดียวนะครับเนาะ แค่นี้นะครับเนาะ ไม่มีไฟฟ้าไม่มีอะไรนะถ้าก็ไม่หมอนมุ้งไม่มีนะครับเนาะถ้าก็อยู่แค่นี้ครับ โอเคนะ นะครับ แค่นี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ ขอบคุณนะครับ แล้วก็ขออนุโมทนาสาธุด้วยนะครับเนาะ ทางคุณแรม คิบสันนะครับนะที่ร่วมดูแลอุปถากหลวงตาอย่างไกลนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณช่องของนนท์สังลงกรุงนะครับ ที่เป็นสะพานบุญอีกทอดหนึ่งครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับนะที่ ญาติธรรมทุกท่านผู้ใจบุญใจกุศลทุกท่านนะครับเนาะที่ ไม่ว่าเราทำบุญที่ไหนก็ได้บุญนะครับเนาะอยู่ที่การประพฤติปฏิบัติของเรานะครับ ทุกท่านครับ สวัสดีครับ